สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับสำหรับในวิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการออกแบบตัวแอป Contact นะครับโดยเครื่องมือที่จะใช้ในการออกแบบก็จะเป็น Figma นะครับผม ในคลิปนี้นะครับก็จะสอนเรื่องของการใช้งานปลั๊กอินนะครับแล้วก็เรื่องของการทำตัว Animation แบบง่ายๆนะครับสามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับผมโอเคครับเรามาลองดูกันเลยนะครับผม โอเคครับผมเราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราจะสร้างเฟรมก่อนนะครับผมซึ่งตัวเฟรมตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะใส่งานดีไซน์ลงไปนั่นเองนะครับ เราคลิกที่ไอคอนเฟรมนะครับผมหรือว่าจะกดปุ่ม F ก็ได้นะครับในที่นี้เนี่ยผมจะ สร้างเป็น iOS นะครับผมก็จะเลือกเป็น iPhone นะครับผมโอเค ก็เป็น iPhone X หรือว่า 11 Pro นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการสร้างตัวเส้น grid ก่อน ผมต้องการให้ ตัว เฟรมของเราเนี่ยมันมี margin อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ขวานะครับผมขนาดเท่ากับ 16 พิกเซลนะครับ เราคลิกที่ตัวชื่อเฟรมนะครับผมจากนั้นก็ มาคลิกที่ตัว layout grid ในส่วน property ขวามือนะครับผมเราคลิกที่ไอคอน grid นะครับ จากนั้นเราเปลี่ยนตัว grid ตัวนี้เป็นคอลัมน์นะครับผมจะให้มันมีเท่ากับ 1 คอลัมน์นะครับจากนั้นที่ margin เราใส่ 16 นะครับ โอเคทีนี้ทางด้านซ้ายและขวาเนี่ยเราก็จะเป็นพื้นที่ที่เวลาเราสร้างในคอนเทนต์มันจะไม่ไปติดหน้าจอนั่นเองนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับเราก็ทำการตั้งชื่อตัวเฟรมของเราก่อนผมตั้งชื่อเป็น contact list นะครับผม โอเค จากนั้นนะครับเราก็ทำการสร้างตัว ช่อง search ก่อน ผมจะใช้สี่เหลี่ยมนะครับผม โอเคทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่า iPhone เนี่ยมันจะมีติ่งด้านบนแล้วก็มี status bar ด้านบนนะครับดังนั้นตอนที่เราทำเนี่ยเราก็ต้องระวังติ่งตรงนี้ด้วยเราจะไม่สร้างติดอย่างนี้เลยนะครับผมถ้าสร้างติดเนี่ยเวลาเรา preview เนี่ยมันจะติดติ่งนะครับผมโอเค เราจะสร้างมันลงมานะครับผม ลงมาประมาณสัก44นะครับผมโอเคจากนั้นผมให้ตัว search ตัวนี้มีความสูงประมาณ40นะครับจากนั้นเราก็ทำการดึงให้มันเป็นตัวแคปซูลนะครับเราจะซูมเข้าไป นะครับแล้วก็ดึงอย่างนี้ นะครับผมหรือว่าเราจะปรับที่ตัว Radius Corner ตรงนี้ก็ได้นะครับผมโอเคผมให้เป็น 40อ่ะโอเคนะครับผม จากนั้นเราก็ซูมมาที่ 100% นะครับ โอเคเราจะได้ตัว search แล้วนะครับจากนั้นนะครับทีนี้เนี่ยตัว Contact List เนี่ยผมก็จะให้มันเป็น Right Theme นะครับผมก็ทำการ คลิกที่ Stroke ในส่วนของ property ขวามือนะครับ ตัว stroke ตัวนี้เอางี้ดีกว่า ผมปิดตาตัวเส้นไกด์ก่อน เอ้ยตัว grid ก่อน เพราะว่าถ้าเราเปิดตาเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นสีแดงแล้วมันจะกินเข้าไปกับตัวงานดีไซน์ของเรานะครับ ดังนั้นเราปิดตามันก่อน โอเค ผมเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีขาวนะครับ จากนั้น stroke ตัวนี้ เราก็เปลี่ยนให้มันเป็นสีเทาๆนะครับผม งานมันก็จะดูsmooth ไปด้วยกันนั่นเองนะครับผม มันจะดูไม่แข็งนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็จะถ่ายไอคอนที่เป็นตัวปุ่ม search นะครับ เราจะใช้ไอคอนที่เป็นตัว plugin นะครับ เราคลิกที่ตัว plugin นะครับผมคลิกขวาก็ได้เลือก plugin นะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัว Material Design Icon นะครับผมให้ทุกคนติดตั้งตัว plugin ตัวนี้นะครับผม plugin ที่เราจะติดตั้งนะครับผม เดี๋ยวผมบอกก่อน ก็จะมีตัวที่เป็นอวตารนะครับผม แล้วก็เป็นตัว Material Design Icon นะครับ แล้วก็เป็น UI Face ซึ่งเราจะใช้ตัวอวตารหรือว่า UI Face ก็ได้นะครับผม ในที่นี้เราอาจจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับผม อ่ะ ผมเป็น UI Face แล้วกัน วิธีการติดตั้ง plugin นะครับผม เราคลิกที่ไอคอนตัว Figma ด้านบนนี้นะครับผม จากนั้นเราก็เข้ามาส่วนที่ Community นะครับ โอเค จากนั้นเราก็เลือก plugin นะครับ โอเค พอเลือก plugin แล้วปุ๊บ เราก็ทำการ search นะครับผมที่ช่องด้านบนนี้ ผมเป็น UI Face ผมก็ search คำว่า UI Face นะครับผม จากนั้นเราก็คลิกที่ install นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น material icon อ่ะผม search คำว่า icon โอเค เราก็ติดตั้งตัวนี้ไปนะครับผมก็คือ material icon นะครับผม 2 ตัวนี้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ตัวอวตารก็ได้ โอเค ตัวนี้นะครับผมก็ติดตั้งตัวนี้ไปก็ได้นะครับผม แต่ในที่นี้ผมใช้เป็น UI Face โอเค ทีนี้เราก็กลับมาที่งานดีไซน์ของเรานะครับผม โอเค ผมจะคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Plugin แล้วก็เลือกตัว Material Design Icon โอเค มันก็จะขึ้นตัวไอคอนมาให้เราเลือกนะครับผม ผมจะ search ผมจะค้นหาคำว่า search search คำว่า search โอเค enter นะครับ เราก็ได้ไอคอนที่เป็นตัวเลนตัวนี้คลิกปุ๊บ โอเค จากนั้นนะครับ ผมซูมเข้าไป ผมคลิกนะครับ ลบตัวที่เป็นตัวสี่เหลี่ยม search ทิ้งนะครับผม แล้วผมก็ Copy ตัว search ตัวนี้มานะครับผม เดี๋ยวผมซูมไปก่อน 100%นะครับผม แล้วผมก็วางลงไป โอเค เราก็ลบตัวไอคอนที่เรา Copy มาทิ้งนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ ก็ไว้ทางด้านมุมขวานะครับผม เราคลิกนะครับ ปรับสีมันหน่อย ถ้าสีดำอย่างเงี้ยมันจะแข็งไป จากนั้นเราใช้ plugin เสร็จเราปิดไปเลยนะครับ มันจะแข็งไปประมาณนี้นะครับผม ให้มันไปด้วยกันกับงานของเรา เราจะให้มันเข้มกว่าตัวที่เป็นเส้น stroke หน่อยก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ ก่อนอื่นเราคลิก preview ดูก่อน ดูว่าไอตัวปุ่ม ไอตัวช่อง search ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันโดนไอตัวติ่ง ทับหรือเปล่า คลิก preview นะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อยู่ในระยะปลอดภัยนั่นเองนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ จากนั้นเราก็ปิดไป โอเค ผมก็จะใช้ตัว สี่เหลี่ยมนะครับผมเพื่อสร้างเป็นรูปของ Contact หรือผู้ที่อยู่ในติด list ของเรา กด Shift ด้วยนะครับผม ให้มีขนาดประมาณสัก 56 ก็ได้นะครับผมประมาณนี้ 56 นะครับผม โอเค ระยะห่างก็ประมาณสัก 24 ก็ได้นะครับผมจากตัวช่อง search ลงมานะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะมีชื่อ ผมก็จะใส่ชื่อลงไป เดี๋ยวผมคลิกที่ตัว text ก่อนนะครับผม ใส่ชื่อลงไป จอห์น โอเค กำหนดฟอนต์ประมาณสัก 16 โอเค ประมาณนี้นะครับผม เราก็จะได้จอห์นแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ที่ฝั่งขวานะครับ ผมจะให้ตัวแอปตัวนี้เนี่ย เราเป็นแอปที่กด ตัวโทรศัพท์ปุ๊บ มันก็ทำการไปสู่หน้าโทรศัพท์ นั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเค เราใช้ตัว เครื่องมือวงกลม สร้างวงกลมขึ้นมานะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้มันอยู่ ชิดขวา นะครับ เปิดตัว กิจขึ้นมาก็ได้นะครับผม เปิดตามมัน ชิดขวานะครับผม เดี๋ยวผมซูมก่อน ชิดขวา ชิดตรงเส้นกิจนะครับ แล้วก็ โอเค ให้อยู่กึ่งกลางตัวสี่เหลี่ยมนะครับผม คำว่าจอนด้วย อยู่กึ่งกลางนะครับผม ระยะห่างประมาณสัก16 1 2 3 4 5 6 โอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเค เราก็จะได้ชื่อแล้วนะครับ ซูมมาที่ 100% จากนั้นก็ทำการ เดี๋ยวผมดูก่อนขนาดเท่าไหร่ ตัวนี้ให้มันเป็น 32 ดีกว่านะครับผม 32คูณ32 โอเค พอเราคลิกที่ตัวลิงก์ตัวนี้เนี่ย เวลาเราปรับ ความกว้างนะครับผม ความสูงก็จะปรับตามไปด้วยนะครับผม เพราะว่ามัน ลิงก์กันอยู่นั่นเองนะครับผม โอเค ผมก็จะ เลื่อนมาทางด้านซ้ายนิดนึง โอเค จากนั้นนะครับ ก็ปิดตาตัว เส้นกิจนะครับผม โอเค ทีนี้เนี่ย ไอตัว วงกลมตัวนี้เนี่ยนะครับผมเราจะใส่ รูปโทรศัพท์ลงไปเหมือนเดิมครับคลิกขวา Plug in แล้วก็ตัว Material Design Icon นะครับผม จากนั้นเราก็จะ search คำว่า call นะครับผมซึ่งเป็นตัวไอคอนเกี่ยวกับการโทรศัพท์ Enter นะครับผมอ่ะโอเคตัวนี้นะครับผม โอเคเหมือนเดิมครับเราคลิกที่ไอคอนแล้วก็กด Command C หรือ Ctrl C Copy นะครับผมลบตัวนี้ทิ้งก็ได้แล้วก็วางลงไปนะครับผมโอเคเราก็จะได้ ตัวไอคอนโทรศัพท์มานะผมซูมเข้าไป ผมปิดตัวนี้ก่อน ประมาณนี้นะครับผมโอเค ซูมมาที่ 100% นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เราก็จะให้มันเป็นสี ผมใช้เป็นสีเขียวดีกว่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผมว่ามันจะ อันนี้หรือเปล่า เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีขาว ผมว่ามันโดดไปเราเอาเป็นสีแบบเทาๆดีกว่า ประมาณนี้เดี๋ยวดูก่อน จริงๆการเลือกสีนี้เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะผมบางครั้งผมเลือกสีเป็นชั่วโมงเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ที่ต้องการก็คือจะแบบ นิดนึงนิดนึงนิดนึงอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมโอเคเอาเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับผม โอเคเราก็จะได้ pattern ของตัว contact ของเราแล้วนะครับ จากนั้นนะครับที่ตัวรูปสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ เราก็จะทำการซูมเข้าไปนะครับผมโอเค เราคลิกที่ตัวสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ ดึงเข้าไปให้มันเป็นวงกลมโอเคเรียบร้อยนะครับ ซูมกลับมาที่ 100% นะครับผมโอเคจากนั้นเราก็ทำการ สร้างเส้น1เส้นนะครับผมจะให้เส้นตัวนี้เป็นเส้นแบ่งระหว่างตัว contact ที่อยู่ด้านบนแล้วก็ ด้านล่างลงมานะครับคลิกที่ชื่อของเฟรมของเรา เปิดตาตัว เส้น grid ขึ้นมานะครับแล้วก็ลากเส้นขึ้นมา1เส้นนะครับผม โอเคเราจะไม่ใช้วิธีการ 100% อย่างนี้นะครับผมเราซูมเข้าไป ดูว่าเส้นเนี่ยมันอยู่ชิดหรือเปล่าโอเคชิดถูกต้องนะครับ เลื่อนไปทางด้านขวา วิธีการเลื่อนนะผมกด space bar นะครับผมเลื่อนไปทางด้านขวา ดูว่ามันตรงหรือเปล่าโอเคตรงนะครับผมถูกต้อง อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Pixel Perfect นะครับผมเราต้อง ละเอียดรอบคอบนะครับ จากนั้นก็ปิดตาตัวเส้น grid ไปนะครับผมจากนั้นก็ทำการลด ค่าสีลงมานะครับเพราะว่า stroke ตัวนี้มันสีดำมันเข้มไป โอเคประมาณนี้นะครับผมให้ดูจางๆดูเหมือนจะไม่เห็นนะครับ ดูเหมือนจะไม่เห็นนะครับโอเคประมาณนี้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวปุ่มโทรศัพท์ผมเอาเป็นสี สีประมาณนี้ดีกว่า เอาสีน้ำเงินดีกว่าครับผม อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเราเลือก Object ทั้งหมดนี้ 4 ตัวนี้นะครับผม กด Command D นะครับผม เอาใหม่ดีกว่า Ctrl Z ไปก่อน ผมคลิกขวานะครับ แล้วก็ทำการ Frame Selection มาก่อน โอเค ให้มันเป็นกรุ๊ปของเฟรมนะครับผม ผมตั้งชื่อเป็น P1 นะครับผมที่แถบตัว layer ทางด้านซ้ายนะครับผม จากนั้นเราก็เลือก Object ของเรานะครับ แล้วก็กด Command D นะครับผม แล้วก็ดึงมันลงมา โอเค จากนั้นก็ Command D อีก ปุ๊บ พอเรา Command D เนี่ยนะครับผม ระยะห่างมันก็จะเว้นไว้ให้เท่ากับที่เราเลื่อนลงมานั่นเองนะครับผม Command D Duplicate นั่นเองนะครับผม Command D Command D Command D อีกตัวหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็ทำการเลือกตัว Object ทั้งหมดนี้นะครับผม คลิกขวา แล้วก็ Ungroup เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นเราก็เลือกตัววงกลมนะครับ กด Shift นะครับ แล้วก็เลือกวงกลมนะครับ เราคลิกขวานะครับผม แล้วก็เลือกตัว Plugin นะครับ เลือกเป็นตัว UiFace นะครับผม จากนั้นเราก็คลิกว่าเราจะเอาซอสจากที่ไหนนะครับผม เราติ๊กทั้งหมดก็ได้นะครับผม แล้วก็เลือกว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ จะบนผมดำผมบลอนด์ผมน้ำตาลได้หมดนะครับผมแล้วแต่เราจะเลือกอ่ะโอเค <coughs> จากนั้นเราคลิกที่ Apply Avatar นะครับผม คลิกปุ๊บ แล้วก็รอให้มันทำการดาวน์โหลดรูปภาพมาใส่ที่ตัว Object วงกลมของเรานะครับผม อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับผม โอเค ทีนี้ไอ้สองรูปร่างไม่มานะครับผม เราคลิกใหม่นะครับ แล้วก็ Apply ใหม่นะครับ อ่ะ เอาใหม่ โอเค ถ้าไม่มาเราก็ทำวิธีนี้นะครับผม โอเค แต่ทีนี้นะครับผมข้อเสียของตัว UiFace หรือว่าพวกตัว ปลั๊กอินที่เป็นรูปภาพเนี่ยนะครับผม มันจะเป็นภาพที่คุณภาพต่ำนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราจะใช้นะครับ เวลาเรามันขยายเนี่ยมันจะแตก ตอนที่เราใช้งานเนี่ยเราอาจจะเอาภาพที่เป็นรูปมีขนาดใหญ่มาใช้งานแทน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนชื่อ อันนี้เป็น Dave นะครับ โจ พอล โทนี่ แล้วก็เป็น วิลลี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นชื่อปีเตอร์ละกัน โอเค ทีนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ ให้มันคลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็จะรูปตัวนี้เนี่ยก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะครับผม เต็มหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับผม เราคลิกที่ตัว ชื่อเฟรมนะครับผม จากนั้นกด Command D หรือ Ctrl D เพื่อทำการ Duplicate ตัว เฟรมออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม จากนั้นนะครับ ผมจะให้มันคลิกที่ตัวปีเตอร์ที่อยู่ด้านล่างตัวนี้เนี่ย คลิกแล้วก็มาขยายเต็มหน้าจอนะครับผม ดังนั้นนะครับ ผมก็จะทำการ ปรับตัว radius ให้เป็น0เพื่อให้มันเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ จากนั้นก็ขยายรูป เห็นไหมครับ ตอนที่เราขยายเนี่ยนะครับผม ภาพที่เราขยายขึ้นมาเนี่ยมันแตกนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าไอ้ส่วนที่เป็นชื่อตัว โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นตัว เส้นเนี่ยมันอยู่ ขึ้นมาบนรูปนะครับผม เพราะว่า layer มันอยู่ต่ำกว่านั่นเอง โอเค อันนี้ไม่เป็นไรนะครับผม ผมจะลบ ตัวเฟรม Contact List ตัวนี้ทิ้งนะครับผมทางด้านขวา เพราะว่ารูปที่มันขยายออกมาเนี่ย มันค่อนข้างจะไม่ชัดนะครับ เพราะคุณภาพมันต่ำผมคลิกที่เฟรม แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับผม จากนั้นนะครับ ผมก็ใช้รูปที่เราดาวน์โหลดจาก Pixabay นะครับผม มาใส่แทนนะครับผม ผมจะเลือกเป็นรูปคนนี้แทนนะครับ โอเค เราคลิกที่ Object วงกลมของเรานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ลากรูปเนี่ยมาใส่ที่ตัวช่อง fill วางปล่อยเมาส์นะครับ เราก็จะได้รูปของปีเตอร์ขึ้นมาแล้วนะครับผม โอเค ทีนี้ลำดับถัดไปนะครับ ผมก็จะทำการ duplicate เฟรมออกมา 1 ตัว นะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อเป็น call C A L L calling โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ที่ตัวเฟรมที่ 2 นะครับผม ที่รูปปีเตอร์ด้านล่างนะครับผมซูมเข้าไป รูปปีเตอร์นี้นะครับ เราคลิกที่รูปปีเตอร์นะครับ จากนั้น property ขวามือในส่วนของตัว corner radius ตัวนี้เราให้มาเป็น0นะครับ สาเหตุที่ผมสร้างสี่เหลี่ยมตั้งแต่ตอนแรกนะครับผม เพราะว่า ตรงนี้นี่เองนะครับผม ถ้าเราใช้ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย มันจะย่อ มันจะดึงมุมออกมาเป็นวงกลมได้นะครับผม แต่ถ้าเราใช้วงกลมตั้งแต่แรกเนี่ย มันไม่สามารถจะทำเป็นสี่เหลี่ยมได้นะครับผม อันนี้ก็เราวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับผม โอเค จากนั้นเราก็ทำการขยายรูปปีเตอร์ขึ้นมา ให้เต็มหน้าจอมือถือของเราเลย โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวในคลิปนี้จะมีเทคนิคหลายอย่างนะครับผม ค่อยๆดูไปนะครับ จริงๆ เทคนิคของการดีไซน์เนี่ยมันก็มาจากตัว เทคนิคการออกแบบทางด้าน Photoshop ที่เป็นพื้นฐานมาด้วยนะครับผม โอเค อันนี้นะครับ ผมทำเท่านี้ก่อนนะครับผมจากนั้นนะครับเรามาที่ตัวเฟรม Contact List ของเรานะครับผม จากนั้นที่ Property ขวามือ เราคลิกที่แท็บ Prototype นะครับ จากนั้นเราคลิกที่ตัว มือถือตัวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ลากมันนะครับผม มาที่ตัว Calling 2 แต่ทีนี้เอาใหม่ ผมเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมให้ตัว Object ตัวนี้นะครับผม ผมไปที่แท็บ Design ก่อน ผมทำการกรุ๊ปตัว Object ตัวนี้ดีกว่า คลิกขวาแล้วกรุ๊ปนะครับ กรุ๊ป โอเค ตั้งชื่อเป็น call นะครับ ผมทำการ copy ตัว object call ตัวนี้นะครับ ที่ตัว frame calling ผมลบ object ที่เป็นรูป โทรศัพท์กับวงกลมทิ้ง แล้วก็วางตัวที่เรา copy ลงไปใหม่นะครับผม เอาใหม่ เมื่อกี้ผมต้องคลิกที่ตัวเฟรมก่อน แล้วก็วางลงไป นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาที่ตัวการทำ animate ของเรานะครับ คลิกที่ Contact List นะครับ จากนั้นที่ Property ขวามือคลิกที่ Prototype นะครับ คลิกที่ตัว ไอคอนที่เป็นโทรศัพท์นะผม แล้วก็ดึงมาที่ตัว Frame Calling นะครับ จากนั้นนะครับ ตัว Property ของมันนะครับผม ตัว Animation ตัวนี้เราเป็น Smart Animate นะครับผม เป็น Ease Out นะครับ ระยะเวลา 0 300 millisec นะครับ แล้วก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับผม กด Play หรือ Preview นั่นเองนะครับ รอโหลด โอเค จากนั้นเราก็คลิกที่ตัวรูปโทรศัพท์ปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวรูปคนเนี่ยมันก็จะขยายขึ้นมานะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะ ทำการ ซูมเข้าไป นะครับ ที่เส้นตัวนี้พอมันมาที่ตัว Frame Calling แล้วนะครับผม ผมก็จะทำกลับมาที่ดีไซน์นะครับผม ปรับมันเป็น opacity เป็น0นะครับผม ก็คือจะให้มันจางหายไปนะครับ แล้วก็ส่วนปีเตอร์ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมีเทคนิคนะครับ อ่ะเอามาไว้ตัวนี้ก่อน แล้วตัวโทรศัพท์ตัวนี้นะครับ ผมก็จะให้มัน เลื่อนมาทางนี้นะครับ เลื่อนมาตรงนี้ตรงกลาง แล้วก็หมุนมัน ให้มันเป็นคว่ำนะครับผมก็คือเหมือนกับว่า เป็นการวางโทรศัพท์นั่นเองนะครับผม แล้วก็ พื้นหลังตัวนี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับผม โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราซูมมาที่ 100%นะครับ แล้วก็ คลิกที่ตัวไอคอนตัวนี้ เดี๋ยวผมอาจจะให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย ใหญ่ไปนะครับผมเอาใหม่ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปก่อน เอามันเดี๋ยวซูมก่อน ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เอาใหม่ผมคลิกที่ตัวนี้ดีกว่า สัก ผมลองดูสัก48โอเค48แล้วกันมาที่ 100% นะครับผมจากนั้นก็ เอาตัวปุ่มตรงนี้เนี่ยนะครับผมเอาไว้ตรงกลาง กลางหน้าจอนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเค จากนั้นนะครับ ที่แท็บ Prototype นะครับ เราคลิกที่ตัวไอคอนตัวนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ดึงเส้นลิงก์กลับมาที่ตัว Contact List นะครับซึ่งตัวค่า property ต่างๆที่เราตั้งเอาไว้ในส่วนของตัวการทำตัว interaction นะครับก็จะใช้ค่าเดิมเลย นะครับโอเคจากนั้นคลิกที่ Contact List กดปุ่ม preview ครั้งหนึ่งปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคเราคลิกที่ตัวรูปโทรศัพท์ ปุ๊บ โอเคนะครับผมจากนั้นคลิกที่โทรศัพท์คว่ำเพื่อทำการ วางสายปุ๊บ กลับมาแล้ว ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ อย่างนี้นะครับซึ่งถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย เราอาจจะดูเอ้ยมันตลกหรือเปล่านะครับผม แต่ผมว่าก็โอเคนะก็ดูไอ้นี่ดี จากนั้นนะครับเราก็ปิดไปทีนี้จะเหลือชื่อใช่ไหมครับผมเรามาที่แท็บดีไซน์นะครับผมที่พบที่ขวามือ เราคลิกที่แท็บดีไซน์นะครับจากนั้นนะครับดูดีนะครับผม เราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับผม ไปที่ Shape Tool นะครับเลือกสี่เหลี่ยมนะครับผม จากนั้นนะครับสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งตัว ที่ตัว Frame Calling นะครับผมจากนั้นนะครับ เอาตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้เนี่ยไปอยู่ layer ด้านล่างนะครับผมล่างชื่อ โอเคเราจะเห็นคำว่าปีเตอร์แล้วนะครับผม โอเคทีนี้นะครับ เราก็จะ ทำการ คลิกที่ตัวสี่เหลี่ยมของเรานะครับผมจากนั้นพบที่ขวามือ เราคลิกที่ตัวช่องสีนะครับ จาก solid ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็น linear นะครับผม นะครับ แล้วก็ ช่องทางด้านซ้ายมือ เราปรับเป็นสีดำนะครับ ทางด้านขวามือนะครับผมเราก็เริ่มเป็นสีดำเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ไอ้ทางด้านขวามือนะครับผม opacity เราให้มันเป็น 100% นะครับแล้วก็ส่วนที่อยู่ทางด้านซ้าย นะครับ opacity เป็น0นะครับผม โอเค จากนั้นนะครับผมเลื่อนขึ้นไปอีกหน่อย เรากด enter ก่อนนะครับผม จากนั้นนะครับผมขยายขนาดของตัวสี่เหลี่ยมขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ ขยายขึ้นมาเลย นะครับ จากนั้นนะครับ เรากลับไปที่ตัว fill ของเราอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตัว linear ตัวนี้นะครับ ผมก็จะปรับ เอาใหม่เดี๋ยวผมปิดก่อน คลิก ไปที่ fill ใหม่นะครับผม ลากมันขึ้นมา แต่ถ้าเราอย่าลากมันมากนะครับผมถ้าลากมันมากเนี่ย มันจะเห็นเส้นตัดนะครับผมอ่ะ ลงมานิดนึง อาจจะประมาณนี้ก็ได้นะครับผม โอเค เลื่อนด้านล่างขึ้นมานิดนึงอ่ะประมาณนี้นะครับ โอเค กด enter นะครับผมหลังจากที่เราปรับเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ปีเตอร์ของเรา เปลี่ยนปีเตอร์ชื่อเป็นสีขาว นะครับ แล้วก็ ขนาดฟอนต์ผมให้มันเป็นสักประมาณ20 24 ลองดูก่อนโอเค ปีเตอร์24นะครับผม เซตอยู่กลางๆนะครับ ให้ปีเตอร์มาอยู่ด้านล่างดีกว่า ประมาณนี้นะครับ อยู่กึ่งกลางหน้าจอนะครับ อันนี้ขึ้นมา ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับผมอ่ะ เรามาดูการทำ animate อีกรอบหนึ่งนะครับผม คลิกที่ตัว Contact List นะครับ กดปุ่ม Preview นะครับผมที่ทางด้านขวามือหรือ Present นั่นเองนะครับ โอเค คลิกปุ่มโทรปุ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับ วางโทรศัพท์ เห็นไหมครับ เท่านี้เองครับ เราก็จะได้ตัวแอป Contact แบบง่ายๆ นั่นเองนะครับผมก็จะมีเรื่องของเทคนิคการบัง ตัวรูปภาพนะครับผมในกรณีที่ตัวการแก้ให้ตัว ข้อความมันเห็นมากชัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการทำตัว animate นะครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับ ผมก็ลองไป ทำการ ลองเล่นดูนั่นเองนะครับผม โอเคครับ สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ฝากช่อง Uncle Ake ด้วยนะครับผมถ้าใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ เราจะไปสู่ 10,000 Subscribe กันนะครับผมตอนนี้ผม 3,033 คนแล้วนะครับ แล้วก็ผมมีคอร์สเรียน Figma ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเรียน Figma นะครับผมก็ สอนตั้งแต่ การใช้งานเครื่องมือประเภทต่างๆ ของโปรแกรม Figma นะครับ แล้วก็มีการสอนการออกแบบตัว Mobile Application นะครับ การทำตัว Interactive Prototype นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการทำเว็บไซต์นะครับ ค่าเรียนเพียง 1,490 บาทนะครับ สามารถเรียนซ้ำได้นะครับผมเรียนเข้าเรียนได้ตลอดนะครับผมไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าคอร์สเรียนตัวนี้นะครับ เรียนบนแพลตฟอร์มนะครับผมไม่ได้เป็นบน Facebook กลุ่มปิดนั่นเองนะครับผมโอเคครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ